นิทานอีสปเรื่องหมาป่ากับลา ลาตัวหนึ่งกำลังกินหญ้าอยู่ในทุ่งหญ้าใกล้กับป่า ตอนที่มันเห็นหมาป่าซุ่มอยู่ในเงามืดข้างรั้วไม้ ง่ายที่จะเดาได้ว่าในใจหมาป่าคิดอะไรอยู่ มันจึงพยายามคิดแผนการช่วยชีวิตตนเอง โดยเริ่มแสร้งทำเป็นขากะเผลกแล้วเดินกระหย่องกระแหยงด้วยความเจ็บปวด เมื่อหมาป่ามาถึง มันก็ถามว่าลาทำอะไรมาถึงขากะเผลก ลาตอบว่ามันไปเดินเหยียบหนามอันแหลมคมมา ช่วยดึงหนามออกให้ข้าทีเถิด เจ้าลาขอพร้องร่ำร้องกับความเจ็บปวด หากท่านไม่ทำตอนนี้ ตอนที่กินข้ามันอาจจะติดคอท่านได้นะ หมาป่าเห็นพ้องกับคำแนะนำอันชาญฉลาดดังกล่าว เนื่องจากมันเองก็อยากอร่อยกับมื้ออาหารโดยไม่ต้องเสี่ยงกับการสำลัก เจ้าลาจึงยกตีนของมันขึ้น ส่วนเจ้าหมาป่าก็เริ่มหาหนามอย่างใกล้ชิดและระมัดระวัง ทันใดนั้นเอง เจ้าลาก็ถีบขาออกไปเต็มแรง จนหมาป่ากระเด็นปลิวไปหลายช่วงตัว และขณะที่เจ้าหมาป่าพยายามลุกขึ้นอย่างเชื่องช้าและเจ็บปวดอยู่นั้น เจ้าลาก็หนีหายไปอย่างปลอดภัย สมควรแล้วล่ะ หมาป่าครวญขณะคลานมุดเข้าไปในพุ่มไม้ ข้าเกิดมาเป็นนักล่า ไม่ใช่หมอสักหน่อย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า จงยึดมั่นในอาชีพของตน